สำบายดีพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้สิพาเข้าไปเลาะเบิ่งหน่อไม้เนาะ มาต้มจ้ำแจ่วกะปิ มาต้มจ้ำแจ่วกะปิเบิ่งพี่น้องค่ะ ได้บัดนี้ฮอดแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เอา หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้ โอ้ย กูปูดกีดปีดอยู่นะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็ได้ สิเอาหน่อใดละบัดนี้ มาต้มแจ่ว ต้มจ้ำแจ่วกะปิได้พี่น้องค่ะ เบิ่งหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้ เออ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ แล้วก็จะอธิบายเนาะ เรื่องบางเรื่อง บางคนเพิ่นถามมาว่าแม่น้องโบ ซั่น จะไปขอทานผู้ใดกิน ว่าซั่น โอ้ย เพิ่นถามมานะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ไอ้น้องสาว น้องสาวเพิ่นฝากของมาให้กินตลอดอยู่ดอกค่ะ เนาะค่ะเนาะ มีน้องสาวคนหนึ่งที่ยังติดตามแม่น้องโบ แล้วก็เป็น FC ที่เหนียวแน่นเนาะค่ะเนาะ มีพี่สาว มีน้องสาวที่ใจดี และเป็น FC ของแม่น้องโบที่เหนียวแน่นเลยนะคะ คนแรกก็คือพี่แก้ว พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรย คนที่สองก็คือน้องจตุพรนะคะ น้องจตุพรนี่ส่งของให้พี่แตกินตลอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่แก้วเนาะ พี่แก้วก็จะเป็นปลาร้า เป็นมาม่า ปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะ น้องจตุพรก็จะเป็นเสื้อผ้า แล้วก็ข้าวต้มขนม แล้วก็เป็นเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋านักเรียนของหลานๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ น้องจตุพรก็มีสองท่านที่เหนียวแน่นกับแม่น้องโบนะคะ ที่ไม่รังเกียจนะคะ ปกป้องแม่น้องโบจ้า มีสองท่านที่ออกมาปกป้องแม่น้องโบนะคะ ว่าสู้ต่อไปค่ะ เราทำงานในบ่อกุ้งของเราเหมาะๆ แม่ๆ พี่สาวก็บอกเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ออกไปว่าผู้ใด ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเด้อพี่แก้วเอ้ย น้องจตุพรก็เข้าข้างแล้วก็ปกป้องพี่แตเนาะค่ะเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ น้องสาวที่ยังเหนียวแน่นกับพี่แตเนาะ แล้วก็ปกป้องพี่ ขอบคุณหลายๆ น้องเอ้ย บ่มีไผส่งให้กินดอก คนที่เพิ่นเหยียบยามแม่น้องโบ เพิ่นก็เว้าใส่ ไปขอทาน บ่ได้ขอทานค่ะ จะไปเว้าน้องใส่น้องเขา น้องมนต์เขาก็ดีเนาะ มีหยังก็ซ่อยเหลือกันไป บ่แม่นขอทานค่ะ มีหยังก็ซ่อยเหลือกันไปนั่นแหละ กับน้องเขาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไปว่าไป ว่าพี่ ว่าแม่น้องโบกับน้องมนต์เป็น FC ไผก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ แม่น้องโบก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็น FC ไผละ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเพิ่นถามมาว่า แม่น้องโบไปขอทานเขาจริงหรือเปล่า แม่น้องโบบอก กะบ่ว่า คันว่าเพิ่นให้ทานมาก็ดีเนาะค่ะเนาะ น้องบ่ได้ขอ แบบว่าเพิ่นเมตตาสงสารค่ะพี่น้องคะ เข้าใจด้วยนะคะ ให้เข้าใจว่า FC ที่น่ารัก เพิ่นก็สงสารแม่น้องโบ สงสารครอบครัวแม่น้องโบนี่ละ เพิ่นก็เห็นครอบครัวที่แบบว่า ดิ้นรนทำมาหากิน ยากลำบากเนาะค่ะเนาะ กว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละตังค์ค่ะ แม่น้องโบก็เลยมาสร้างช่องนี่แหละ ให้น้องเขานั่นแหละเฮ็ดให้ ไอ้ช่องก็ได้ น้องมนต์กับน้องเพชรนั่นแหละค่ะ เฮาก็บ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นดอกค่ะ บ่ได้ลืมบุญคุณน้องเพชร บ่ได้ลืมบุญคุณน้องมนต์นะคะ ที่สร้างช่องให้พี่นี่ ให้ทราบไว้ด้วยนะคะ FC คนไหนที่ว่าคอมเมนต์ว่าแม่น้องโบมาน่ะ ช่องกับน้องเขาสร้างให้นะคะ แม่น้องโบไม่ลืมพระคุณค่ะ เพราะว่าแม่น้องโบก็ได้น้องเขานี่ละเป็นไอดอลเนาะค่ะเนาะ สร้างช่อง สร้างยูทูบให้ค่ะเนาะ น้องเขาเป็นคนที่แบบใจกว้างค่ะ น้องเขาใจกว้างนะคะ พี่น้องคะ อย่ามาว่าแบบนั้นแบบนี้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมานะคะ ก็หลอยมาอยู่เรื่อยอยู่ค่ะ แต่แม่น้องโบบ่สนใจนะคะเด้อ บ่สนใจ สนใจคนที่เขารักเราดีกว่า อย่าไปสนใจคนที่เขาไม่รักเรานะคะ พี่น้องคะ จ้า FC ท่านใดก็ ฟังหูไว้หูเด้อค่ะเด้อ เอฟซีท่านใดก็ได้ ฟังหูไว้หู อย่าไปฟังความข้างเดียวนะคะ อย่าไปฟังว่าคือเขาเขียนมาน่ะ อย่าไปสนใจนะคะ ฟังหูไว้หูจ้า แม่น้องโบก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นขอทานนะคะ ถ้าให้มาแม่น้องโบก็เอาค่ะ ให้มาแม่น้องโบก็เต็มใจเอา เต็มใจให้นะ ถ้าเต็มใจให้แม่น้องโบเต็มใจเอาค่ะ เต็มใจรับจ้า น้องท่านไหน พี่น้องท่านไหนเพิ่นเมตตาแม่น้องโบก็ดีใจนะคะ ดีใจที่เพิ่นรักครอบครัวแม่น้องโบ ครอบครัวน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ทางที่ดีถ้ารักแม่น้องโบจริงก็กดไลค์กดเลิฟให้นะคะ กดไลค์กดเลิฟให้แม่น้องโบด้วยจ้ะ ถ้ารักจริงเนาะค่ะเนาะ อย่างน้องจตุพรนี่กับพี่แก้วนะคะ เพิ่นก็รักแบบบ่ได้เปิดเผยค่ะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์มั่งเป็นบางครั้ง เพราะเพิ่นก็คาเวียกคางานเนาะ ส่วนน้องจตุพรก็นานๆ จะมาคอมเมนต์ แต่ก็ดีนะคะ เพิ่นก็ยังดูแลแบบว่า ดูแลห่างๆ ค่ะ น้องจตุพรดูแลห่างๆ นะคะ น้องเขาไปไหนมาไหน เขาก็จะทักทายเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีใจนะคะ ดีใจ ดีใจมากๆ ที่มีสองท่านนี้เมตตาสงสารครอบครัวแม่น้องโบนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดว่าแม่น้องโบเป็นขอทานใดๆ ทั้งสิ้น เพราะว่าพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรย เพิ่นก็มาเห็นชีวิตของแม่น้องโบแล้วนะคะเนาะ เพิ่นมาเห็นชีวิตของแม่น้องโบแล้วว่า อยู่ยังไง กินยังไงนะคะเนาะ คนที่มาเห็นแล้วเพิ่นสิฮู้ว่า ชีวิตของเฮาเป็นจริงแค่ไหน เป็นแบบไหน เพิ่นฮู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยที่ว่า ที่ส่งของมาให้กินนี่คือไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนน้องแต ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความแบบเมตตาเอ็นดูหลานๆ นะ เพราะว่าแม่น้องโบทำงานก็ไม่ใช่ว่าจะเงินเดือนเยอะนะคะ ทำบ้านอยู่ก็หวังเพื่อจะมีเงินเดือนกินเหมือนคนคนอื่นเขามั่งเนาะ เหมือนคนอื่นเขามั่ง เพื่อได้มีเงินเดือนเงินดาวมั่งเนาะค่ะเนาะ จะได้ก็ช่วยครอบครัวไปอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทุกวันนี้หางานหาเงินก็ลำบากนะคะ พี่น้องค่ะ อย่ามาดูถูกกันเลยค่ะ นี่แหละความอยู่ความกินของแม่น้องโบก็บ่ได้อึดดอกค่ะ ของกินน่ะ แต่เงินทองน่ะมันก็อึดอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เรื่องของอยู่ของกินนี่มีผลไม้หรืออาหารป่านี่คือหน่อไม้ กับข้าวกับปลา หน่อไม้ ปลา หน่อไม้นะคะ แล้วก็ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ ก็จะกินอย่างนั้น ปลาแม่น้องโบก็เลี้ยงไว้นะคะ ปลาดุก กบก็เลี้ยงไว้ค่ะ กบตอนนี้กำลังตัวเท่านิ้วมือ เพิ่งเอามาปล่อยค่ะกบเนาะ ปลาดุกก็เพิ่งเอามาปล่อยได้ตัวเท่านิ้วมือเองค่ะ ประมาณ2 เดือนหรือเดือน2 เดือนก็จะได้กินแล้วปลาดุกเนาะ นั่นแหละก็ช่วย งบเราได้ก็เยอะนะคะพริกเราก็มีเราปลูกกินเนาะ หน่อไม้เราก็จะปลูกกินนะคะ ส่วนมากแม่น้องโบจะปลูกเองหมดทุกอย่างค่ะ ต้นหอมผักชี มีแต่ผักชีนั่นแหละไม่มีต้นหอมมามีเพราะว่าปลูกไว้กินค่ะ พอได้กินอยู่นะคะต้นหอม อันนี้ก็หน่อไม้นี่ก็ของป้านะคะ พอได้กินค่ะ ของพวกนี้เขาไม่ต้องซื้อค่ะเพราะว่าคนใกล้บ้านป้าก็บอกว่าอยากกินก็เอาไปกินแค่ของกินป้าบอกไม่หวง แค่ของกินค่ะ ไม่ใช่ ราคาแพงเราว่าป้านะ กินเลยเอาไปกินเลยไม่เป็นไร คนเขามีน้ำใจค่ะพี่น้องค่ะ รักต้องให้รักให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่ใช่ว่าดีแต่พูดว่าเดี๋ยวพี่จะส่งให้เดี๋ยวพี่จะส่งให้ ไม่เห็นจะนี่เลยที่เพิ่นเมมมาว่าเอาไหมอย่ามาพูดเลยค่ะคนที่เขาไม่พูดนะเขาส่งให้จริงค่ะ คนที่พูดน่ะไม่ใช่หรอกค่ะแค่มาเยาะเย้ยเราเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็แค่มาอธิบายให้พี่น้องฟังจ้า นี่ก็แค่มาอธิบายนะคะว่า คนรักจริงก็มีแม่น้องโบไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนรักเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาดูหน่อไม้จ้า เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกอนี้กัน เนี่ยมันก็ยังไม่ยาวหรอกค่ะหน่อไม้ก็ พอดีเอาไปต้มจ้ำ เจียวกะปิจ้ะ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่น้องโบจะเอาหน่อไหนเดี๋ยวแม่น้องโบจะให้ดูนะ แม่น้องโบจะเอาใต้ดินนะคะ เนี่ย หน่อไม้มีบ่อึดค่ะพี่น้องค่ะแค่เอาหน่อเดียวเองเอาไปต้มจ้ำ เจียวกะปิแต่กอนี้เยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ กอนี้หน่อไม้เยอะ เนี่ยหน่อกลาง นะคะ เราไป ต้มจ้ำเจียวกะปิ ตอนเย็นเราจะ ทำกะปิกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาหน่อนี้นะมันใต้ดินมันจะอ่อนนะ ใช่ไหม มันจะอ่อนไงอยู่ข้างล่าง ถ้าเราเอาหน่อข้างบนมัน ยาวไปมันไม่อร่อย อันนี้เราขอป้าแล้วนะคะ <laughs> กล้องล้มค่ะพี่น้อง ไม่ขยับ ได้แล้วค่ะพี่น้อง เอากลับไปเนาะค่ะ แล้วบัดนี้พอแล้วเด้อ เจอกับแม่น้องโบใหม่จ้า สวัสดีจ้า